ทำงานเกษตรเนาะไร่นาส่วนผสม ก็มีแทรกเตอร์คันหนึ่งก็ขับแทรกเตอร์ไปรับจ้างเนาะภาวนาอยู่ถ้าวันไหน ได้เงินก็จะ มาลงแล้วก็อยากเจอครูพลอยเนี่ยแหละก็ได้หนังสือพลังไป ประมาณ60 วันนะเราก็จู่ๆก็มีคนมา อยากจะได้ที่ที่เราอยู่ป่าไม่มีก็ไม่มีโฉนดไม่มีสิทธิ์ ที่ดินตรงนั้นนะเป็นป่าเขาก็เอาเงินมาให้เราประมาณสัก200,000 กว่าบาทนะ นั่นนะอยู่ๆก็เขาก็เอาเงินมาให้ตั้งจิตไว้นั่นนะ ก็มีเงินตัวนั้นมาเราก็รีบ เข้ามาเลยสมัครตอนนั้นนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
โอ้ยโคตรแพง
เออ นี่ก็เลยให้แจกคีย์ทางบ้านไงว่าตั้งจิตไปเลย
เขาก็
ประมาณว่าไม่
ซอยจะส่งให้เรียนฟรี
สุดยอดมาก
อันนี้ของแท้และไม่มีปรุงแต่งเลยนะของจริงเลย
ไม่มีปรุงแต่งนะ เพราะว่าแบบว่าเป็นเกษตรกรนะ
ของจริงๆเลย